สองวันติดเลย
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบๆกับช่องมาดามบูDKคือเก่าจากมื้อนี้มาดามบูกับพาพี่พน้องมาอยู่แถวชนบทบุรีรัมย์นะคะนี่อีสานใต้มาแล้วจ้ารถพุ่มพวงนะคะ มาแล้วค่ะโอ้ยเพิ่นไปกลับรถข่อยละคิดว่าเพิ่นสิบ่ขายให้ข่อย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นรถพุ่มพวงนะคะพุ่ม เพิ่นก็สิมีกับข้าวหลายสิ่งหลายอย่างขายเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็มีพวก เอ่อแช่แข็งแช่เย็นนะคะ อันนี้ของหมักของแสบเด้อพี่น้องนี่ปลาแดกหากินยากหากินบะหมี่เด้อแถวบ้านเฮา อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เป็นส้มปลา ส้มปลานะคะ อืมอันนี้ปลา โอ้ยมีขายผู้ยางผู้แนวโหลดพี่น้อง อันนี้มีขนมจีนด้วยนะคะ
สมานนะ
อันนี้มีขนมขนมจีนด้วยนะคะ
อีกแล้วนะ สมานประธานะนะนะสมานอีกแล้ว
อันนี้อยู่บ้านเราเขาก็เรียกรถพุ่มพวงนะคะ พี่น้อง
มีอยู่ที่
รถพุ่มพวงนะคะ
ถึงอยู่
นี่จ้ะ
เดี๋ยว
ผู้ใดเคยกินแน่นี่เห็นบ่มีขนมดอกบัวมีขนมเหมือนขนมก้อน
คนจ้า
ผู้ใดเนี่ย
เรียงคนหนึ่ง
นี่จ้ะ
แล้วก็แยกสมานอีก
โอ้ลูกค้าเพิ่นก็หลายเติบแล้วพี่น้อง
ที่สามบอก
โอ้ลูกค้าเพิ่นหลายหลายเด้อ
ทำอะไรอยู่นะขนาดเป็นสมเขาไปวานปุ๋ยซื้อ
สามสองห้าบอก
แม่
มาเบิ่ง เพิ่นเอามาจอดไว้เป็นจุดๆจังซี่โอ้ลูกค้าเพิ่นเต็มเลยว่าซั่นพร้อมรถเลยพี่น้อง
นั่นไงมีแต่ตัวมีกะทิ ท่านผอคะท่านผอกินอะไรเหรอคะ
อ่ะวันนี้ผอไม่ได้ไปโรงเรียนผอปิดเทอมมันเนี่ยอ่ะ พี่น้องเอ้ยอันเห็นเด็กหน่อยตั้งแต่เด็กหน่อยไปโรงหลอกโรงเรียนไม่ได้เพิ่นกระเถากันหมดแล้วโดนๆมาพอเพิ่นเทื่อนึงแล้วปิดเทอมยังบ่ซั่นดอก เพิ่นจนเรียนจบไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังแล้วมาฮอดมาเห็นเพิ่นเพิ่นก็ยังว่าปิดเทอมบ่ว่าซั่นดอกเออ
เอากี่ตัว กินหมด พอพอพอสี่ตัวแล้ว เอาวางไว้ก่อน นี่อะไรเนี่ย มีมีส่งเอาไหมมีกะทิด้วย มีน้ำเหลืองจะอร่อย
การจ่ายเงินจะยังเพิ่นก็ใส่แอปทั้งนั้นเด้อพี่น้อง บางร้านก็ไม่มีก็ไม่รับเงินสดนะคะเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เนี่ยขิงเนาะขิงสดๆกินกับไส้กรอก โอ้
อันนี้โต๊ะป้าตังโกไหมเจ้าโต๊ะละจักบาท
สามตัวหา
สามตัวห้าวิว
แน่นกูสแกนเงินแน่แน่น
สามตัวห้าสาม
กูสแกนแน่สี่ร้อย
ปลาต้องโกสามตัวห้า
ทางนี้คนอื่นรถพุ่มพวงเด้อพี่น้องเนี่ยลูกค้าเพิ่นเยอะเลย ลูกค้าเพิ่นหลายคักเด้อพี่น้อง
เมจีโม เมเน่กินบ้านโมตาลเงยจีลองติงกระบอกไอ้โกนจีก็พุ่งกระนองเจนก็ติงกระบอก ไง
ห้าบาท
ไหนเอาอะไร
พาพี่พาน้องมาเบิ่งชนบท
ตา กีแจงกีน้องจะติงโอ้ยก็
ตลาดนัดเคลื่อนที่ ตลาดเคลื่อนที่คือว่า
โอ้
รถพุ่มพวง
อันนี้กีไม่ก็ทะลุระวนระเวียเลยชอบกีแจงกัน
อันนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆในชนบทนะคะ
มันเป็นเปียบัตร
พี่น้องเบิ่ง
ไม้แทง
มีจะได้มันคอยมือคนเหรอเนาะ
อะไรดูมันใจอยู่
รอบๆบ้านเอา
เต้นอยู่ให้เขา
เนี่ยบรรยากาศข้างๆบ้านมาให้เบิ่ง
อันนี้ก็ตูแล้ว
นี่จ้ะ ตรงข้ามนี่ก็เป็นบ้านมาดามเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
เออคือว่าคือว่ามีกะทิมีไหน
สิบบาทเนี่ยสิมาเลย ผมมีอะไรนั่นเลยยาย เบิกเงินอย่าง
น้ำน้ำน้ำในตู้
อันนี้ก็มานอนเฝ้า นอนเฝ้า
พุ่นบ่
ตาตาเขาไม่รอเหมือนตาตาเขาเด้เนาะ
เงินนี่ยังสิเหลือโอ้เงินคัดเซไว้เซไว้ว่าซั่น
ตาน้อยไม่รอเหมือนตาตาเขาเด้ตาตาเขารอเขาไปหาดีไหม อ๋อ มีผักด้วย
เออ ก็บ่เบิกมาเออสูงอายุ ยะ เป็นมีเงินบ่เนี่ย
เอาซอส เดี๋ยวเอาซอสก่อนเอาไก่
อ่ะ
เค เอฟ ซี แล้วเอาซอสก่อน มา อะไรอีก อันนี้ของเอง
เอาบังเอาบัง บัง
เม
ขนมจีน
เมอ่าขี่รถไปถามยายน้อยเดี๋ยวยายน้อยจะกินอะไร
เขาจะมาได้พูดแล้วเมื่อกี้นั่น
บอก
เขาก็มาเส้นนั้นแหละอย่างน้อยเคยซื้อหยัง
มาแต่พุ่นแต่แกอืม
อย่างน้อยเราไม่เคยขึ้นไม่เคยซื้อ
กินอันนี้ด้วยไหม
อืม
โทรไปถามเลย
แล้วตอนเย็นเราจะกินอะไรวะ
เรื่อยๆนี่นี่ตอนเย็นนี่ปลานึ่ง ยังยังยัง
ชีวิตหนูกินแต่ปลาดุก ไม่กินปลานึ่งหรอกโอ้ไม่เอาหรอกปลานี่มันเนื้อมัน
อย่าจอยมาแล้วอย่าจอยมาแล้วแล้วจอยมาแล้วแล้ว
เดี๋ยวคิดเมนูตอนเย็นก่อน
ไหนจอยใส่จอยอยู่ใส่
ตอนเย็นมันมีอะไรบ้าง
ไหน
โอ้พวกนั้นมันจะซื้ออะไรมาด้วย
ไอ้เบอร์ไอ้เบอร์ไปไปเฮ็ดงานบ่เบอร์มันนี่
สิกินยังพี่น้องมีข้าวละซองพร้อมเอาบ่กินข้าวละซองบ่นี่ข้าวละซอง
ฮะ อยู่ที่หยัง
ข้าวรัดช่องอันนี้โอ้มีข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวไหมลูกข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวไปให้หลานกันนะ อุ้ยมีข้าวหลามพร้อมอุ้ยพ่อแม่ กำลังอยากกินพอดีเลยนี่มีข้าวหลามดำข้าวหลาม ข้าวหลามดำข้าวหลามขาวจ้ะพี่น้องอันนี้ไม่แม่นยังเลยนี่ โอ้อันนี้เป็นไก่ไก่เค
มื้อนี้เขา มื้อนี้
เอฟ ซีเคลื่อนที่
มื้อนี้เขาบ่เอาขนมน้องแนงมาบ่มื้อนี้
อันเนี่ย นี่
น้องแนงคืออย่าง
ปลาตองโก
บ้อง
ปลาต้องโกแล้วก็มี
ต่อบ้อง
โอ้ยข้าวต้มมัด มีข้าวต้มมัด
ต้มมัดเด้อพี่น้องข้าวต้มมัดเด้อ
แล้วก็ ไข่ไก่ต้มช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเอาของพี่น้องี
ขนมจ น ยายเต้านายาย
เรียนน้อยดิ
ลบมวน
ระมวน
จ้า เรียนเลย ก็จะเตะน้อยใจอีเนื้อ
โยยซี่ยาย ซี่ขลาม ซี่ขลามยาย
เออโอ้ยเราอยู่
จ้ายั่วขลาม
โอ้ยเจิงเจิงเลย บ้านมือลงไปแล้ว บ้าน
โยยคละ
มันมัน
อยู่